สวัสดีค่ะนักเรียนม สอง ทุกคนนะคะ Kru Newyeon จะมาติวก่อนสอบปลายภาคนะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีหกเจ็ดนะคะ อ่ะ ก่อนจะรู้ว่าเราจะสอบเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรามารู้ก่อนว่าตัวข้อสอบเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ข้อสอบเป็นข้อกา สามสิบ ข้อ เก็บคะแนน สามสิบ คะแนน แปลว่าถ้าหนูทำได้หนึ่งข้อทำถูกเลยนะคะ ข้อกาทำถูกหนึ่งข้อหนูจะได้หนึ่งคะแนนนะคะ โอเคนะคะ ซึ่งเรื่องที่จะออกสอบค่ะ มีทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันค่ะ <coughs> หนึ่งค่ะ เรื่องของระบบสืบพันธุ์ค่ะ ระบบสืบพันธุ์นะคะ จะออกสอบ สิบ ข้อนะคะ สองค่ะ ระบบไหลเวียนเลือดค่ะ ออกสอบ สิบ ข้อค่ะ และสามค่ะ ระบบ <coughs> ขับถ่าย ก็ออก สิบ ข้อค่ะ อย่างละ สิบ ข้อ สืบพันธุ์ไหลเวียนเลือดและขับถ่ายค่ะ ออกทั้งหมดอย่างละ สิบ ข้อนะคะ อ่ะ ออกอะไรบ้างนะคะ มา ระบบสืบพันธุ์ค่ะ ออกอะไรบ้างนะคะ ระบบสืบพันธุ์ หนึ่งเลยค่ะ เอ่ม อวัยวะ เพศ ชาย ส่วนไหนคะ ที่ผลิต เซลล์สืบพันธุ์ของเพศชาย คืออะไรคะ อัณฑะนั่นเองนะคะ อัณฑะนะคะ อัณฑะผลิตเซลล์สืบพันธุ์เพศชายนะคะ ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศชายเนี่ย ก็คืออะไรคะ อสุจินะคะ เซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงคืออะไรคะ ครูเขียนลายมือแบบนี้นะคะ ห้ามบ่นนะคะ อ่า ครูติวให้คือดีกว่าวิชาอื่นๆแล้วนะคะ อ่า เซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงนะคะ คืออะไรคะ เซลล์ไข่ค่ะ สืบพันธุ์เพศชายคืออสุจิ เซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงคือไข่ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ การปฏิสนธิจะเกิดขึ้นที่ไหนคะ เคยสอนไปแล้วค่ะ ปฏิสน ไม่ใช่สิ ปฏิสนธิจะเกิดขึ้นที่ไหนคะ ท่อนำไข่ค่ะ อย่าจำผิดนะคะ ไม่เกิดขึ้นที่รังไข่นะคะ รังไข่เนี่ยมีหลายไข่เลย ถ้าอสุจิไปเจาะไข่ทุกไข่คุณท้องเป็นร้อยคนอยู่ในท้องไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปเกิดขึ้นที่มดลูกนะคะ เพราะมดลูกทำหน้าที่ในการฝังตัวของตัวอ่อนแล้วนะคะ มดลูกนะคะ ครูสอนไปแล้วนะ จำได้ไหม อ่ะจากช่องคลอด ช่องคลอดนะ ช่องคลอดขึ้นไปเจอมดลูกที่เป็นห้องโถงใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ อ่ะเดินไปพร้อมกันค่ะ มดลูกเสร็จแล้วค่ะ ที่ปลายมดลูกค่ะ จะมีทางแยกสองทางค่ะ ทางแยกสองทางว่าหนูจะไปทางไหนนะคะ แยกได้สองทาง แล้วก็ที่ปลายของทั้งสองทางเป็นทางตันค่ะ ก็คือรังไข่ อันนี้คือรังไข่ อันนี้คือช่องคลอด อ่ะทบทวนนะ นี่คือมดลูก แล้วนี่สองปีกนี้ทางแยกสองทางนี้คือท่อนำไข่นะคะ <coughs> การที่เราจะท้องได้จะเกิดการปฏิสนธิตรงไหนนะคะ รังไข่จะตกไข่ค่ะ เดือนแต่ละเดือนก็จะตกไข่คนละฝั่งกัน บางเดือนก็ตกไข่ฝั่งนี้ บางเดือนก็จะตกไข่อีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมคะ นะคะ มันจะตกไข่คนละฝั่งกัน ดังนั้นอสุจิถ้าหนูเลี้ยวผิด เห็นไหมคะ หนูก็จะไม่เจอไข่ อ่า ใช่ไหมคะ ซึ่งเขาต้องเลี้ยวก่อนค่ะ แล้วเขามาเจอไข่ ซึ่งอ่ะสมมุติว่าครั้งนี้คือไข่ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเกิดการปฏิสนธิที่ท่อนำไข่ พอปฏิสนธิเสร็จจะมีการแบ่งเซลล์แบ่งเซลล์กลายเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนจะฝังตัวที่มดลูกที่มีการขยายมดลูก ผนังมดลูกให้หนาขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมต่อการฝังตัว แล้วก็เกิดเป็นลูกออกมาแล้วคลอดออกไปทางช่องคลอดนะคะ ถ้าเป็นวิธีธรรมชาตินะคะ ถ้าเป็นคนละวิธีกันก็จะผ่าท้องบริเวณมดลูกตรงนี้นะคะ ผ่าตรงนี้นะคะ เออ <coughs> โอเคนะ อ่ะ อะไรอีกบ้างที่จะออกสอบนะคะ เรามีการปฏิสนธิแล้วนะคะ พอปฏิสนธิแล้วก็ต้องเกิดการท้องค่ะ ซึ่งการท้องเนี่ยใช้เวลากี่เดือน กี่เดือนคะท้อง เก้าเดือนถูกไหมคะ เก้าเดือนที่ท้องนะคะ กี่สัปดาห์ไปคำนวณเอาเอง กี่สัปดาห์ประมาณ สามสิบ กว่าๆ สาม สามสิบแปด ประมาณนั้นนะคะ สามสิบแปด สัปดาห์นะคะ ที่คุณแม่เราอุ้มท้องเรานะคะ <coughs> แล้วก็ถ้าไม่ได้ท้องนะคะ ถ้าไม่เกิดการปฏิสนธิก็จะเกิดประจำเดือนถูกไหมคะ ดังนั้นมาสู่วัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นเนี่ยจะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าภาวะเจริญพันธุ์ ภาวะเจริญพันธุ์ ก็คือการโตเป็นวัยรุ่นนั่นแหละนะคะ ผู้ชายก็จะเป็นเสียง เสียงแตกใช่ไหมคะ เสียง เสียงแตก เอ่อ อะไรอะ อกผาย หัวนมแตกพาน หัวนมแตกปาน นะคะ ขนขึ้น ตามตัว และอวัยวะเพศนะคะ อะไรพวกนี้นะคะ ส่วนผู้หญิง เป็นไงคะ เสียงแหลม นะคะ อกขยาย ใหญ่ขึ้นนะคะ เอ่อ ขนขึ้นเหมือนกัน ตามตัวและอวัยวะเพศเหมือนกันนะคะ อ่า แล้วก็มีประจำเดือน อันนี้คือภาวะเจริญพันธุ์นะคะ ซึ่งผู้หญิงนะคะ จะมีฮอร์โมนชื่อว่า เอสโตรเจน และ โปร เจสเตอโรน นะคะ อ่า ผู้หญิงนะคะ จะมีฮอร์โมน เอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรน นะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ ผู้ชายนะคะ จะมีฮอร์โมน ผู้ชายนะคะ จะมีฮอร์โมนที่ชื่อว่า เทส โอ้ ไม่ใช่เทศ ไม่ใช่เทศนะคะ นั่นพระเทศนะคะ เทสโทสเตอโรน นะคะ อ่ะ ผู้ชายนะ จะมีฮอร์โมน เทสโทสเตอโรน นะคะ ผู้หญิงจะมี เอสโตรเจน กับโปรเจสเตอโรน นะคะ นี่คือฮอร์โมนของเพศหญิงนะคะ นี่ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือออกสอบหมดเลยนะคะ อ่า ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ออกสอบหมดเลยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากจะตั้งครรภ์ถูกไหมคะ ก็จะต้องคุมกำเนิด อ่า คุมกำเนิด วิธีการคุมกำเนิดที่ดีคือควรทำยังไงนะคะ อ่า โทษที โทษที ต้องลบอันนี้ก่อน อันนี้ติวน้องมหนึ่งไปนะคะ ติวน้องมหนึ่งไป อ่ะ วิธีการคุมกำเนิดที่ดีที่สุดนะคะ ในหนังสือและในทุกๆที่นะคะ คุณหมอเองนะคะ ก็แนะนำนะคะ วิธีการคุมกำเนิดที่ดีที่สุดคืออะไรนะคะ มาดูอันที่มันไม่ ไม่แน่นอนกันก่อนนะคะ อันที่ไม่แน่นอนเลยคือ อันที่ไม่แน่นอนเลยนะคะ คือการฝัง การฉีด การกิน ยาคุมค่ะ นะคะ การฝัง การฉีด การกินยาคุมค่ะ ไม่แน่นอนค่ะ หนูอาจจะตั้งครรภ์ได้ค่ะ โอเคนะคะ อะไรอีกคะ แตกนอก อ่า อันนี้คือเกี่ยวกับการเรียนนะคะ ไม่ได้มี อ่า มันคือเรื่องสำคัญในเรื่องของเพศศึกษานะคะ การแตกนอกนี่ยิ่งไม่สมควรนะคะ ไม่สมควร เพราะมีโอกาสตั้งครรภ์สูงค่ะ เอ้าครูครับ มันพ่นข้างนอกเนี่ย มันไม่ได้เข้าไปข้างในเลยแล้ว มันจะมีโอกาสตั้งครรภ์ได้อย่างไรครับ เด็กๆคะ จริงๆแล้วนะคะ แค่คุณสอดใส่เข้าไปนะคะ ก็อาจจะมีอสุจิที่เล็ดลอดออกมาอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะคะ ดังนั้นการคุมกำเนิดนะคะ การแตกนอกก็ไม่สมควรนะคะ ไม่สมควรมากกว่าการฝังการฉีดการกินยาคุมอีกนะคะ อันนี้ยังตั้งครรภ์ได้หมดเลยนะคะ ที่ครูพูดมานะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่ป้องกันได้สูงสุดค่ะ คือการ สวมถุงยางอนามัยค่ะ ป้องกันดีสุดค่ะ ยกเว้นหนูไปทำมันแตก ถุงยางเสื่อมสภาพหรือขนาดไซส์ไม่เท่ากัน ทำให้หลวมนะคะ ไม่โอเคนะคะ หรือจะคับเกินไปก็ไม่โอเคนะคะ มันจะไม่ดี ไม่ปลอดภัย หนูต้องเลือกอันที่ถูกและเหมาะสมกับตัวเองที่สุดนะคะ แล้วการสวมถุงยางอนามัยเนี่ย ป้องกันทั้งการคุมกำเนิดเอง และโรคทางเพศสัมพันธ์ด้วย ด้วยนะคะ ดังนั้นเพศชายคะ คุณต้องมีความรับผิดชอบนะคะ คุณควรจะใช้อยู่ตลอด ควรจะสวมถุงยางอนามัยอยู่ตลอดนะคะ ไม่ควรจะถอดนะคะ อ่า นะคะ ผู้หญิงนะคะ อุ๊ย ผู้ชายไม่กล้าไปซื้อค่ะ ผู้ชายให้ไปซื้อยาคุมมากิน แปลว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบค่ะ และคุณเองก็ไม่มีความรับผิดชอบค่ะ เนื่องจากมันไม่ได้ป้องกันชัวร์ๆหนูสามารถตั้งครรภ์ได้ค่ะ และโรคทางเพศสัมพันธ์หนูก็สามารถติดได้ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ป้องกันได้ที่สุดนะคะ คือการสวมถุงยางอนามัย และมีเหนือกว่านั้นค่ะ การป้องกันได้มากที่สุดค่ะ คือ การไม่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ นะคะ การไม่มีเพศสัมพันธ์ ดังนั้นเด็กๆค่ะ เด็กๆที่ยังอายุน้อยๆนะคะ ครูจะไม่ได้บอกว่า อย่า อย่าไปดู อย่าไปศึกษา หนูศึกษาได้เลยค่ะ แต่หนูควรจะรู้ว่าระยะเวลาไหนหนูควรจะมีเพศสัมพันธ์ หรือเวลาไหนหนูไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งช่วงเวลานี้ของหนูยังไม่ควรมีเพศสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากพวกเรายังไม่มีวุฒิภาวะในการคุมอารมณ์ คุมและการหางาน การดูแลตัวเอง หรือการคิดอย่างมีวิจารณญาณต่างๆเนี่ยค่ะ เด็กๆยังไม่มีวุฒิภาวะพอนะคะ ให้เด็กๆใจเย็นๆนะ เพื่ออนาคตของตัวเองนะคะ อ่ะ ออกสอบเรื่องนี้นะคะ หมดแล้วเรื่องเพศสัมพันธ์นะคะ เรื่องเพศสัมพันธ์ เรื่องระบบสืบพันธุ์ต่างๆนะคะ สิบข้อนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องต่อไปคือระบบไหลเวียนเลือดค่ะ ระบบไหลเวียนเลือดนะคะ ออกสิบข้อนะคะ เหมือนกันนะคะ ระบบไหลเวียนเลือด ออกสิบข้อนะคะ อะไรบ้าง หัวใจทำหน้าที่อะไร หัวใจทำหน้าที่ปั๊มเลือด ใช่ไหมคะ เอ่อ องค์ประกอบของเลือดมีอะไรบ้าง ครูจะไปเร็วๆนะคะ เพราะสอนไปแล้วนะคะ ของเลือดมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลย มีเม็ดเลือด ถูกไหมคะ เม็ดเลือด ซึ่งเม็ดเลือดก็แบ่งเป็นดำ เอ้ย ไม่ใช่ดำ เม็ดเลือดขาว กับเม็ดเลือดแดง ใช่ไหม มีเม็ดเลือดแล้วมีเกล็ดเลือด มีเกล็ดเลือดแล้วก็มีน้ำเลือด ใช่ไหมอ่ะ องค์ประกอบของเลือดนะคะ ต่อไปนะคะ เม็ดเลือดแดงทำหน้าที่อะไร เม็ดเลือดแดง ทำหน้าที่ขนออกซิเจน ถูกไหมคะ ออกซิเจน และคาร์บอน คือแลกเปลี่ยน นั่นแหละ แลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ แลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ เม็ดเลือดขาว ทำหน้าที่อะไรคะ เม็ดเลือดขาว กำจัดเชื้อโรคในเลือดแอนร่างกายเรานะคะ เกล็ดเลือด ทำหน้าที่อะไร ทำให้เลือดหยุดไหล นะคะ อะไรอีกอะน้ำเลือด ทำหน้าที่ลำเลียง สารอาหาร เอนไซม์ ต่างๆ ฮอร์โมน ต่างๆ นะคะ ลำเลียงส่งไปทั่วร่างกาย นะคะ ต่อไปค่ะ หลอดเลือดค่ะ เรารู้จักหลอดเลือดค่ะ หลอดเลือดก็จะมีหลอดเลือดดำค่ะ หลอดเลือดแดงค่ะ แล้วก็หลอดเลือดฝอยค่ะ หลอดเลือดดำนะคะ จะมีลิ้น จะมีลิ้นด้วยนะคะ หลอดเลือดดำเนี่ยค่ะ จะมีลิ้นในหลอดเลือด ลิ้นคืออะไร ไม่ใช่ลิ้นที่เราแลบลิ้นแห่ ไม่ใช่นะคะ หลอดเลือดดำนะคะ จะมีลิ้น อันนี้คือหลอดเลือด คล้ายๆหลอด ถูกไหม แล้วเขาก็จะมีลิ้นหลอดเลือดแบบนี้นะคะ เพื่อให้เลือดเนี่ยไหลไปในทิศทางเดียวแล้วไม่ไหลย้อนกลับมานะคะ อ่ะ โอเคนะ แต่หลอดเลือดแดงไม่มีนะคะ หลอดเลือดดำก็จะเลี้ยงเลือด ลำเลียงเลือดที่มันมีออกซิเจนต่ำ ที่เราเรียกว่าเลือดเสีย จริงๆไม่ได้เลือดเสียนะ เลือดที่มีออกซิเจนต่ำนะคะ เลือด หลอดเลือดแดงก็ลำเลียงเลือดที่มีออกซิเจนสูง โอเคไหม หลอดเลือดฝอยเนี่ยจะมีผนังที่บางมาก หลอดเลือดฝอยนะ คือหลอดเลือดเส้นใหญ่ๆก่อน แล้วมันก็จะแตกเป็นหลอดเลือดฝอย ถูกไหม ดังนั้นไอ้หลอดเลือดฝอยเนี่ยแหละสำคัญ สำคัญยังไงอะ มันเป็นแหล่งที่คอยแลกเปลี่ยนแก๊ส อ่ะ บางมากเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส เวลาเราเปลี่ยนเลือดดำให้เป็นเลือดแดงที่ปอด ถูกไหมคะ มันก็จะต้องมีการแลกเปลี่ยนแก๊สเกิดขึ้น ดังนั้นผนังของหลอดเลือดฝอยมันจะต้องบางมากๆนะคะ อะไรอีกบ้าง ส่งไปทั่วร่างกายไง ส่งไปยังเซลล์ต่างๆ ดังนั้นผนังมันต้องบาง โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะ เราก็ต้องรู้จักกับหัวใจค่ะ หัวใจก็ออกสอบค่ะ หัวใจนะคะ หนูต้องรู้ว่ากล้ามเนื้อหัวใจเนี่ย หัวใจเต้นได้ก็เพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจมันเคลื่อนที่ กล้ามเนื้อหัวใจจะมีเป็นกล้ามเนื้อที่พิเศษกว่ากล้ามเนื้ออื่นๆ กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขา มันจะไม่เหมือนกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจเราจะแข็งแรงนะคะ หัวใจเต้นได้เพราะมีกล้ามเนื้อหัวใจ แล้วกล้ามเนื้อหัวใจบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างซ้าย ห้องล่างซ้ายจะหนากว่าห้องอื่นๆ เพราะว่า เอ่อ มันจะต้องบีบตัวให้แรงที่สุดเพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โอเคไหมคะ นะคะ ส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โอเคนะ อ่ะ แล้วถ้า แล้วถ้าหัวใจนะคะ มัน เอ่อ เต้นผิดปกติมีโรคเกี่ยวกับหัวใจอะไรบ้าง หนึ่งเลย โรคความดันโลหิต ความดันโลหิตนะคะ โรคความดันโลหิตเนี่ย จะมีความดันต่ำกับความดันสูง ความดันสูง ความดันสูงนะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากเลือดเนี่ยนะคะ ข้นค่ะ เลือดข้น น้ำน้อย เลือดมันก็เลยไหลไปช้า พอไหลไปช้า หัวใจ หัวใจเลย บีบตัวให้มันแรงขึ้น เพื่อให้เลือดไหลไปทั่วร่างกายได้มากขึ้น โอเคไหมคะ ดังนั้นเลือดข้นอ่ะ มันเป็นยังไง เลือดข้นจะเกิดขึ้นได้ยังไง หนูกินเค็มมากเกินไปก็จะเป็นเลือดข้นได้ หนูกินน้ำน้อยเกินไปก็จะเป็นเลือดข้นได้นะคะ หนูนอนหลับไม่เพียงพอเลือดก็จะข้น เลือดก็จะกอกนะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ หนูออกกำลังกายน้อย เลือดก็จะข้น เลือดก็จะกอก เลือดไม่ค่อยได้เคลื่อนที่นะคะ หัวใจไม่ค่อยได้ทำงานนะคะ หัวใจพอเลือดข้นปุ๊บ หัวใจก็ต้องบีบตัวให้มันแรงขึ้น ก็เลยเป็นความดันสูงนั่นเอง โอเคไหมคะ อ่ะ ที่จะออกสอบออกแค่นี้ค่ะ เรื่องของระบบไหลเวียนเลือดนะคะ อ่ะ ออกแค่นี้นะ ครูขออนุญาตลบนะคะ ถ้าหนูจดไม่ทันนะคะ หนูก็ย้อนกลับไปดูเอานะคะ อ่ะ อันต่อไป ต่อไปค่ะ ระบบสุดท้ายค่ะ ระบบขับถ่ายค่ะ ออกสิบข้อเหมือนกันนะคะ ระบบขับถ่ายออกสิบข้อออกอะไรบ้างนะคะ เอิ่ม ระบบขับถ่ายคนเราฉี่ออกมานะคะ เป็นยูเรียนะ จำได้ไหม ครูสอนไปแล้วนะ ฉี่ของสัตว์แต่ละชนิด แอมโมเนีย ยูเรีย ยูริก จำได้ไหม แอมโมเนีย คือพวกปลา ยูเรีย คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ก็คือคนเรานะคะ ยูริก ก็คือแมลง เอ่อ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก แล้วก็สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก โอเคนะ อ่ะ อันนี้คือ เอ่อ ฉี่ของสัตว์แต่ละชนิด ซึ่งคนเราฉี่เป็นยูเรีย <coughs> อวัยวะในการขับถ่ายของคนเราที่เป็นขับถ่ายฉี่ มันก็คือไต ไม่ใช่ไข่ โทษที ไต ไตนะคะ เออ ไตคืออวัยวะขับถ่ายหลักนะคะ ของคนเราที่เป็นฉี่นะคะ แล้ว เอ่อ มีอะไรอีกอะ ออกอะไร ออกสอบอะไรอีก หน่วย เออ หน่วยที่เป็นหน่วยไตอะค่ะ หน่วยกรองของเสียนะคะ ที่จะต้องทำหน้าที่ในการกรองของเสียเนี่ย มันเรียกว่าหน่วยอะไรนะคะ หน่วยไตนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ หนูไปดูมา หนูไปดูเนฟรอนมานะคะ หนูไปดูกระเพาะอาหารมา เอ้ย ไม่ใช่กระเพาะอาหาร กระเพาะปัสสาวะนะคะ มานะคะ เออ ดูตรงไตแหละนะคะ ว่าอะไรคืออะไร อะไรเป็นตัวกรองนะคะ แล้วก็ อืม นอกจากฉี่แล้วก็เป็นเหงื่อ เหงื่อเนี่ยช่วยให้ร่างกายเราเป็นยังไงคะ หนึ่งเลย ช่วยขับถ่ายของเสียที่เป็นเกลือแร่ ขับถ่ายเกลือแร่ ใช่ไหม เกลือแร่ แอนน้ำนะคะ ที่เป็นของเสียในร่างกายของเรานะคะ สอง เวลาเราร้อนมันก็ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายเราด้วย ถ้าเราร้อนมันก็ทำให้เรารู้สึกหนาวขึ้นโดยการทำให้เหงื่อออก เออ นะคะ ทำให้เหงื่อออก เราก็เปียกถูกไหม พอเปียกก็จะเย็นขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ คือร่างกายเราคือฉลาดมากนะคะ ต่อไปค่ะ นอกจากขับถ่ายทางฉี่ทางเหงื่อแล้ว ก็ทางแก๊สค่ะ ทางแก๊สก็คือเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกถูกไหม ออก คาร์บอนไดออกนะคะ แล้วเอาออกซิเจนเข้า ซึ่งอวัยวะที่ช่วยในการขับถ่ายนี้คือปอด โอเคไหมคะ อืม อืม แล้วก็ไปดูเรื่องของการรักษานะคะ รักษาสุขภาพ รักษาสุขภาพนะคะ ของระบบขับถ่าย ว่าควรจะรักษายังไงนะคะ ควรจะกินอาหารยังไง ออก ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไหม ดื่มน้ำให้มันเพียงพอหรือเปล่า นะ กินเค็มเกินไปได้ไหมนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ลืมพูดเรื่องสีของฉี่ค่ะ สีของฉี่ ฉี่ของเรานะคะ จะมีสีที่เป็นสีเหลืองถูกไหมคะ คือปกติฉี่เราจะต้องสีเหลือง ไม่มีใครฉี่สีฟ้าถูกไหมคะอ่ะสีนั้นมาจากอะไรนะคะ สีเหลืองนั้นมาจาก ยูริก ยูเรียค่ะ อ่า ยูริก ยูเรียนะคะ แล้วก็สีที่เราเห็นสีเหลืองค่ะ นะคะ มันมาจาก ลิลิบิลิรูบินค่ะ อ่า บิลิรูบินค่ะ อะไรบินบินเนี่ยค่ะ ทำให้มันเกิดสีเหลืองขึ้นมาค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ออกสอบก็จะออกแค่นี้ค่ะ ทั้งหมด สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนน ขอให้เด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ ทำข้อสอบได้นะคะ แล้วก็เด็กๆที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทำข้อสอบได้ ได้พอเห็นแนวทางของข้อสอบแล้วนะคะ ก็ไปอ่านเพิ่มเติมกันมานะคะ ไปทบทวนกันมานะคะ ค่ะ หมดแค่นี้ สวัสดีค่ะ